สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT TO TALK ใน EP ที่ 57 ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ EP นี้นะครับมาต่อกันที่วิธีการเข้าถึงความสุขแบบออกซิโตซินนะครับ ในเรื่องของ ความซาบซึ้งใจ นะครับ เขาบอกว่าเพียงแค่เราเนี่ย มี การคำนึงถึงความซาบซึ้งใจเนี่ยก็จะส่งผลให้ตัวออกซิโตซินนะครับแล้วก็เอนโดรฟินเนี่ยหลั่งออกมานะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มระดับความสุขขึ้นมาได้นะครับ ถ้ายิ่งกล่าวออกมาเป็นคำพูดด้วยว่าขอบคุณนะครับจะยิ่งได้ผลมากขึ้นหลายเท่านะครับทีนี้เขาก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่า เราเนี่ยนอกจากพูดขอบคุณนะครับก็ ให้เขียนบันทึกความซาบซึ้งใจนะครับเป็นเทคนิคการสร้าง output โดย เขียนเนี่ยก่อนนอน 15 นาทีนะครับให้เราเนี่ยนึกถึงสถานการณ์นะครับที่เรา เกิดความซาบซึ้งใจนะครับในวันนั้นแล้วก็เขียนความรู้สึกซาบซึ้งใจออกมา3เรื่องนะครับ ตอนแรกเนี่ยเริ่มจากการเขียน3เรื่อง เรื่องละ1บรรทัดนะครับเมื่อเคยชินแล้วเนี่ยก็ค่อยเขียนให้ยาวขึ้นนะครับแล้วก็มีจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ลองแยกเขียนระหว่างการพูดขอบคุณออกมาจริงๆนะครับกับการที่แค่รู้สึกซาบซึ้งใจอยู่ในใจนะครับ ตัวอย่างเช่น สามีช่วยเอาขยะออกไปทิ้งให้รู้สึกซาบซึ้งใจและได้กล่าวขอบคุณเขาด้วยนะครับ ตัวอย่างที่2สามีต้องทำงานล่วงเวลาเลยกลับช้า รู้สึกซาบซึ้งใจที่เขาทำงานจนมืดค่ำเพื่อพวกเรานะครับ สองตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นการ เขียนขอบคุณเมื่อเราพูดขอบคุณไปจริงๆนะครับกับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเราเนี่ย คิดในใจนะครับแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในใจให้ลองเขียนออกมานะครับวันละ3เรื่องนะครับเรื่องละ1บรรทัดให้ลองแยกเขียนแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ ความสุขแบบออกซิโตซินเพิ่มขึ้นนะครับเขาบอกว่าการสื่อสารออกไปด้วย คำพูดว่าขอบคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยการกล่าวขอบคุณออกไปเนี่ย อาจจะมีไม่ถึง3เรื่องนะครับ ให้เราเนี่ยค่อยๆลองเพิ่มไปนะครับตอนแรกอาจจะเป็นแค่การเขียนซาบซึ้งใจก็พอนะครับอาจจะไม่ต้องพูดออกไป ก็ได้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจใครเนี่ยบางทีเราอาจจะ ไลน์ไปหาเขาเลยก็ได้นะครับไลน์ไปเพื่อขอบคุณเขานะครับก็จะเป็น เรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับสำหรับยุคปัจจุบันนี้นะครับเขาบอกว่าคำว่าขอบคุณเนี่ยเหมือนเป็นคาถาวิเศษนะครับเพียงแค่เราพูดออกไปนะครับหรือว่าพิมพ์ออกไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ออกซิโตซินจะหลั่งออกมานะครับแต่ก็จะมีเอนโดรฟินหลั่งออกมาด้วยนะครับทั้งคนที่พูดออกไปเองนะครับและคนที่เป็นผู้ฟังด้วยนะครับเอนโดรฟินเนี่ยก็คือสารแห่งความสุขขั้นสุดยอดนะครับที่มีประสิทธิภาพในการระงับความเจ็บปวดสูงกว่ามอร์ฟีน 6 เท่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพูดคำว่าขอบคุณได้ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องปกติเนี่ยความสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ย ก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันวินวินนะครับได้ทั้งผู้ที่พูดออกไปแล้วก็ผู้ที่รับด้วยนะครับทีนี้นะครับมันก็จะมีงานวิจัยนะครับที่ชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการ เขียนบันทึกนะครับที่ได้เล่าให้ฟัง นะครับก็คือโดยงานวิจัยของคุณโรเบิร์ตนะครับแล้วก็คุณไมเคิลเนี่ยเป็นงานวิจัยที่พบว่าการบันทึกนะครับความซาบซึ้งใจเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเพิ่มระดับความสุขอย่างชัดเจนนะครับเป็นครั้งแรกโดยให้ผู้เข้าร่วมการทดลองกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขียนบันทึกประจำวันแบบธรรมดาที่สุดนะฮะ สัปดาห์ละ1วันเป็นเวลา10สัปดาห์นะครับ แล้วให้อีกกลุ่มเนี่ยเขียนเรื่องอะไรก็ได้นะครับหลังจากนั้น10สัปดาห์เนี่ย ก็นำ สองกลุ่มนะครับมาเปรียบเทียบกันแล้วก็พบว่ากลุ่มที่เขียนบันทึกความซาบซึ้งใจเนี่ยรู้สึกมีความสุขเพิ่มขึ้นกว่ากลุ่มที่เขียนเพียงบันทึกประจำวันธรรมดา อยู่มากทีเดียวนะครับผู้เข้าร่วมการทดลองนะครับในกลุ่มบันทึกความซาบซึ้งใจเนี่ยที่ตอบว่าชีวิตคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ายินดีและ1สัปดาห์ข้างหน้า ยังจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีต่อไปมีสัดส่วนสูงมากนะครับ กับกลุ่มนี้นะครับยอมรับว่าระดับความสุขเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากนั้นนะครับก็ได้ผลสรุปนะครับจากงานวิจัย ออกมาเป็น ข้อดีนะครับของการทำ เรื่องนี้นะครับการเขียนบันทึกความซาบซึ้งใจเนี่ยประการแรกก็คือมีผลดีทางร่างกายนะครับได้แก่ภูมิคุ้มกันของร่างกายสูงขึ้นนะครับความดันโลหิตต่ำลงการนอนหลับดีขึ้นนะครับลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้นะครับประการที่2ผลดีทางจิตใจนะครับ ได้แก่การมีความคิดบวกการมองโลกในแง่ดีมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ยคือผลดีทางสังคมนะครับได้แก่การช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้นใจกว้างกับผู้อื่นแล้วก็ขจัดความรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว้าเหว่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเอามาแมปกับทฤษฎีความสุข3ขั้นของหนังสือเล่มนี้นะครับการเขียนบันทึกความซาบซึ้งใจเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเกิดความสุขแบบเซโรโทนิน กับความสุขออกซิโตซินจนมีระดับความสุขเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ ก็เป็น วิธีการนะครับเป็นเทคนิคที่ เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ15นาทีก่อนนอนเขียนขอบคุณเขียนซาบซึ้งใจนะครับทุกวันแล้วความสุขของเราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ EP หน้าครับกับเทคนิคอื่นๆนะครับที่จะช่วยให้เราเข้าถึงความสุขแบบออกซิโตซินแบบนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกัน EP หน้าครับกับผม GreatToTalk นะครับสวัสดีครับ